ไปไหนไปไหน
อืม
เอาหัวป่ะ
ก็โหลดกลางไงวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมนำเองเดี๋ยวผมโดดเอง
มันต้องทำไงเปลี่ยนคิวใช่ไหม
เออ
นี่ไงโอเป็น jump master
ผมกด control control ค้าง
โอกด control
ต้องโดดปะเนี่ย
กด control ค้างก่อนซ้ายเออนั่นแหละอาจารย์ไก่ พาลงดีๆนะ
นี่คือโดดตามแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เจออาร์
แล้วก็กด E ใช่ไหม
ไนน์ ก็บอกด้วยแล้วกันนะ ปิงให้ด้วย
เออนี่นี่ อาร์ วัน
เฮ้ยมัดไฟเสียไอ้
<laughs>
<laughs> ตานไม่ติดกลับบ้านไม่ได้
ไก่มันลงเอาไก่ยังวะ มีแต่ตาลอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมี มีมีคนมีข้างๆนะ
เฮ้ยมีคนลง
เตรียมปะทะเตรียมปะทะ อ้าวลงมาได้ อาร์ สามศูนย์หนึ่งแล้ว
เฮ้ยมันเก็บของตัวอะไรอ่ะ
อี อี ครับ อี อี
หายแล้วอันนี้ใครวะเนี่ย สิบขวด
เวงเวง
นี่นี่นี่มาเอาปืนตรงนี้นี่มีปืนเนี่ย มาเอาเนี่ย
อ๋อมีปืนอยู่ปืนอะไรไม่รู้เนี่ยตอนนี้
แต่ที่รู้โมซัมบิกไม่เอาแล้วหนึ่ง บวกก็บอกเลยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยเหมือนมันลงมาเว้ยเฮ้ย ลูกพี่
มันยิงกันไม่ได้ใช่ไหม
ยิงกันเองไม่ได้ครับ
ยิงพวกเดียวกัน
friendly fire พอได้
อ๋อดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ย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 
ไก่เป็นไงวะ
เฮ้ยอยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่ซัดเลยซัดเลยสวย
เฮ้ยทำไมปืนยิงไม่ได้วะมันเป็นอะไรวะเนี่ย
ซัดเลยซัดเลย กระสุนมีกระสุนเปล่า ซัดเลยซัดเลยซัดซัดเผื่อด้วยซัดเผื่อด้วย
โอ้โหปืนอะไรเนี่ย
สวย รู้เลยรู้เลย เออมันต้องอย่างนี้ดีลูกพี่
ไหนปืนยิงไม่ได้มาดูดิ
มีสุนป่ะน่ะโอ้
ปืนอะไรไฟฟ้าช็อตกูเนี่ย มันทิ้งยังไงวะ
มึงต้องกดค้างปืนนั้นอ่ะมึงกดค้างมันเป็น snipe
อ๋อมันต้องกดค้างกดค้างฮาวอกฮาวอก
อ๋อเอาปืนทิ้งยังไงวะ อืมมีปืนกลเหรอเนี่ยคือปืนกล
อ่ะ เอาปืนพี่ไปป่ะนี่นี่ไงนี่ไงเนี่ย
เนี่ยกดค้างมันจะเป็นแบบนี้
แต่แต่กระสุนสายฟ้านะ
เออ อันนี้ก็ได้ อา สามหนึ่งศูนย์
ไหนลองยิงนี่ลองยิงนี่
สวยสวยสวย
ใช้แล้วกระสุนน้ำตาล
อ๋อ light ammo light ammo เฮ้ยนี่นี่นี่
ตรง
อาร์ ไนน์ ไนน์ โอเนี่ย ยิงคนรัว
นะ
เอาไม่เอาก็บอกนะ
ไหนพี่
นี่นี่พี่ปิงพี่ปิงไว้เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย อาร์ ไนน์ ไนน์ ยิงไว
ใช้กระสุนอะไรน้ำตาลนะ
น้ำตาลน้ำตาลอ่านายนายนี่สายรูดเลย
อ๋อ
เฮ้ยใครเอาเป๋าเปล่า
เออผมลืมเลยนะว่าเกมนี้ต้องเก็บอะไรบ้าง
นี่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 มาเอาเป๋าเนี่ยพี่อยู่เนี่ย พี่ปิงไว้ให้ละ
ไป
ฝากพี่ซออธิบายโอ้เลยนะผมเรียนได้
ได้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  ไม่ใช่ปัญหา
ไก่ใบชั่วกันนะ
เป็นไงคุยคุยกับน้องแป้งเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีสไนด้วยนะพระเจ้า
อ่าโอเคโอเคโอเค
สไนไม่น่ามันมากจริง
มันมันบอกเลยกันนายโคตรมัน
นะ
นี่อาสามศูนย์หนึ่งอยู่นี่นะ เอาได้เอาได้
เขียวกระสุนม่วง มีสโคปสโคปไปไหน
เอ ไปไปซอก ซอกหลืบดีไหมเนี่ย หรือตรงไหนมีฟาร์มไม่ปิงหน่อย อ๋อเราผ่านมาแล้วนี่หว่า
ผมเก็บสโคปมา มันแต่งให้อัตโนมัติเลย
ใช่
เฮ้ยอะไรอะ
นี่นี่พี่พี่ตั้งพี่ตั้งเสา ไปไปไป มัน fast travel ได้ เนี่ยมากด E แล้วก็พุ่งไป
เลเวลครับ เราจะไปตกตรงไหน
อ๋อ ulti มันเปลี่ยนนี่หว่า ไม่ได้เล่นนานลืมเลยอย่าลืมนะ เอฟ วัน อัปเกรดได้
วันคืออะไรนี่
มันอัปเกรดอัปเกรด
มันมี skill ด้วยนี่หว่า
อืม light ammo เก็บ เอ
เหลือเก้าตีนะ
กระสุนอ่าเจอละ เจอกระสุนนี้แล้ว
เก็บอะไรมาบ้างเนี่ย ครับเนี่ย แรมเพจ แลมโบ้
ตอนนี้ต้องการกระสุนอ๋อมีเริ่มมีวง เริ่มมีวงบีบ บ้างนิดหน่อย
Searching for sniper optics.
Sniper ammo
ศูนย์อ่าเจอแล้ว ศูนย์ของข้า ไปเดี๋ยวเตรียมตัวกลับเข้าวงกันดีกว่าลูกพี่ เตรียมตัว fall back กันดีกว่า
ใครยิงนกมันนะ
ไปกลับวงกลับวง
เข้าตรงไหนนี่
นี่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 
อ๋อ
เดี๋ยวรอลุ้นวงต่อไปดิ
เอามาใคร
ไกลไหม
กด G คือระเบิดเลย
แมน ลึก เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว G G G อ๋อใช่ใช่
ไม่ใครยิงอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ไผ่ปาระเบิด
เฮ้ย
จันไก่อะ
ไกลเลย
เอ้
อืม
ยกระตุกขวัญนะเนี่ย วงไกลนะโอ้ยไกลเอาเรื่องอยู่ เอ้ยพี่ว่าเรา
ดูยังไงผมมีเกาะมีอะไรบ้างนี่
พี่ว่าเรา
เวลสองเวลสาม
ไอ้โอ้โหดูดูดู
วงไว้ไกลว่ะ
อะไรวะ ยังไก่ โชว์ท่า <laughs>
เอ้ยลูกพี่วงไกลวงไกล ตามตามกันหน่อย
แล้วมันกดมือเปล่ายังไงวะ X นะ
มันเอ้ยพี่จะตั้งค่าเป็นคีย์อื่นพี่เลยไม่รู้ไง
F หนึ่ง F หนึ่ง กด F หนึ่งค้าง
อ่ะเฮ้ย
F หนึ่งครั้ง
นี่มันอยู่นี่
ไม่เห็นไอ้นี่เลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยมีตัวเว้ย เหมือนจะโผล่มาหน่วยเดียว
นี่ใครทำอะไรอ่ะ
มีมีมีประเด็นมีประเด็น
ดูวงดูวง
กดสแกนได้ป่าวะ
คิวคิวคิว
มีประเด็นมีประเด็น
แคบเลย ไม่ไม่ไม่ ผมเห็นคนเดียวหรือว่าในทีมเห็นด้วย
นี่นี่นี่พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ไม่เสียตูดไปเลย
มันจะยิงคนเดียวไง
เฮ้ยชิบหายชิบหาย ระวังระวังระวังมีตัวมีตัว
ดูกดให้อะไรยังไงวะเนี่ย
ปิงกด F นะ
มีกด F เลย
ใช่ปิงปิงเฮ้ยวงจะบีบแล้วลูกพี่ ไปไหมไปไหม
มามา เก็บยงเก็บยาอะไรเลย
ต้องบวกอ่ะต้องบวก
เดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวอ้อม โอ้ยงั้นไม่ออกแล้ว recover ก่อน recover ชาร์จก่อนชาร์จชาร์จ เปิด ulti อะ
ยิงอะไรได้บ้างวะเนี่ย
ไปไหนกันแล้วหนีแล้วเหรอเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ ซัดเลยซัดเลยสวย เฮ้ยหน้ามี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  ซัดเลย อยู่ไหนวะ ชาร์จเกาะก่อนชาร์จเกาะ โอ้ยอย่าลืมปั๊มปั๊มเกาะด้วย เฮ้ยชิบหาย ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ชุบชุบหน่อยชุบหน่อย ชุบหน่อยชุบหน่อย เออฆ่ามันให้ตายก่อนฆ่ามันให้ตาย วงมาแล้ววงมาแล้วลูกพี่
เอามา
ชุบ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 
เฮ้ย ข้างข้างข้าง
เฮ้ยมามา
ข้างล่างล่าง ข้างล่างเข้า
วงมาด้วย
โหเล่นไม่เป็นจริงๆว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนุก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  เดี๋ยวรอไก่อันนั้นก่อน เดี๋ยวค่อยปั๊มเดี๋ยวค่อยปั๊ม
อันไหนคือยาวะเนี่ย งงเลย
มันต้องกดปุ่มเลยนะ เอ พี ไปตั้งปุ่มไอ้นี่ด้วยเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่
ไหนมันคือยาวะ
ไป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 วิ่ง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 
สถานการณ์นิ่ง
โกเลยด่วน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  โอ้ยวงบีบแรงด้วยวงสอง นู่นนู่นนู่นวงปิดอยู่ตรงนู้นมีตัวปะวะ ไปเช็คกระสุนกันด้วยเด้อ สวยสวยสวย ปั๊มปั๊มปั๊ม
ๆโอ้ด้วยผมจะรอดไหมเนี่ยมีคนคานตามผมมา
มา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 เร็วมาเร็วมาเร็ววิ่ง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 
อันไหนคือยาไหนคือยา
กดกดกดช่อง item ก่อนก็ได้
ใส่ลิงใช่ไหม
ใช่ใส่ลิงก์ครับผม นั่นแหละ
แล้วมันมียาใหญ่มีอะไรไหมเนี่ย
โอ้วงต่อไปยังอีกนิดนึงไป โอ้ต้องวิ่งอ้อมไหมนี่วะ
และสัญลักษณ์สายฟ้าคืออะไรขวดสีสายฟ้า ชิวเซล
สีสีฟ้าชิวชิวชาร์จชิวชาร์จชิว ฮิวก่อนฮิวก่อนเลย
กี่กี่อันเนี่ยใส่ลิงเนี่ย
ครึ่งวิวิ่งเข้าวงกันด้วยไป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 วงแรงวงแรง ไปวงไปวง สามสิบวิ โอ้ยอย่าลืมชาร์จชาร์จชิวด้วยนะ
ไหนสีฟ้าๆนะ
ใช่ใช่ใช่ แต่ก่อนอื่นนะวิ่งเข้าวงก่อนเหลือสิบวิ เพราะวงต่อไปมันแรงแรงมาก คอยคอยชาร์จให้เต็มสามสามหลอดด้วย โอ้ยวงต่อไปโคตรแรงอ่ะ ก่อนอื่นต้องไปวงก่อนละ ตามมาตามมา เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอพวกนั้นจะตายแล้วไป เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
ไหนเคลียร์ไม่รู้
เฮ้ยข้างหน้ามีข้างหน้ามี
มีรอยเท้าตรงนี้
สวยสวยจะหลบเข้าเข้าวงเข้านี่ก่อนก็ได้ แคมป์ในนี้ก็ได้
มีคนเนี่ยตรงนี้
โอ้ชัดชัดไอ้นี่ให้เต็มก่อน ใส่ลิงก์ใส่ลิงก์
ไหนเลือดเลย
ใช่ใช่ใช่มีไหมมีไหม อ่าสวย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 
มีอยู่พี่
นั่นแหละดีมาก
มีดุมดุมเลย
คอยจอดตรงศัตรูด้วยนะ นู่นนู่นมี airdrop อยู่นู่น
มีเชี่ยวชาญด้วยนะ
อาวุธแดงอยู่นู่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองวิ่งไป เหลือกี่ squad เนี่ยสาม เดี๋ยวไปดูว่ามีมีของเด็ดไหม
มีสะพงสะโขบไว้ไหม
แป๊บหนึ่งนะ นี่สไน
ครับ
หมวกแดงหมวกแดง อ่ะขอหมวกแดงไปก่อนแล้วกัน
มีสะโขบสไนวะ
เจอตัวไหม เหลือสามหน่วยแล้วนะ
นี่ไงสองสามแล้ว
ดูกันด้วยดูกันด้วย อย่าลืมอัปเกรดกันเด้อ
เฮ้ย ใช้ปาระเบิดไปแล้ว
สวย ฟาร์มด่วนฟาร์มด่วน อะไรเอามาได้เอาหมดก่อน พวกมันอยู่ไหนวะน่ะ เจอป่ะเจอป่ะ
ไม่ขาดกระสุนนี่หว่า
นี่นี่นี่รูทตามพวกกล่องเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เสียงมาเสียงมาเสียงมา
มีกระสุนจัง
เสียงมาเสียงมา เสียงมาเสียงมา ระวังวงกันด้วยนะวงแรงละ เดี๋ยวปิดปิดตูก่อนปิดตู เฮ้ยเฮ้ยข้างนอกข้างนอกข้างนอก
นี่บนเขานะ
แคมป์อยู่ในนี้เลยแคมป์อยู่ในนี้ มันอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกระวัง
เปิดมือสักปิด
มันบวกกันแล้วมันบวกกัน ถ้าเป็นไปได้ก็เข้าช้อน มันอยู่ไหนกันวะ เนี่ยมันวิ่งอยู่แถวเนี้ย อยู่ข้างบนกันเหรอวะ
กดสแกนแล้วมั้ง
เฮ้ยอยู่ข้างบนกันนี่หว่าระวังระวัง นี่เราแคมป์อยู่ในตึกก็ได้
ไปลงมาแล้วลงมาแล้ว
แคมป์อยู่ในตึกได้
มันอยู่รอบนอกอยู่รอบนอกอยู่นอก
โอเคโอเค copy that
เห็นเห็นมันโดดลงมาเมื่อกี้นี่
โอเคโอเค ชิวๆไว้
หลังเราหลังเรา
ให้มันบวกกันให้มันบวกกันหรือเราจะเข้าไปแจม มันอยู่ข้างบนน่ะระวังระวัง
ไปวิ่ง
เดี๋ยวผมจะเปิดเปิดบาเรียให้นะ ยังยังยังวงยังไม่บีบ นี่บาเรียอยู่ตรงนี้เข้าได้เข้าได้ มันอยู่ไหนกันวะเฮ้ย
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
อ้าว fall back fall back fall back
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันไม่กล้าเปิดมันไม่กล้าเปิด เฮ้ยไก่ไก่ทำดาวตัวหนึ่งละ ขึ้นเลยขึ้นเลยไปตามไก่ตามไก่ขึ้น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  บวกเลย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  บวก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 
ขึ้นไปขึ้นไปข้างบนยังไงนี่
กระโดดกระโดดกระโดดแล้วก็กด spacebar ค้างครับ ตาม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  รอได้เดี๋ยวรอได้เดี๋ยวรอได้ ไม่เป็นไรวงบีบ เราได้เปรียบได้เปรียบ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน
เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วตัวนึงลงมาแล้วตัวนึงหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว เอาอีเอาอี
อุ้ย เดี๋ยวเนี่ย
เฮ้ยชิบหาย ปืนอะไรวะน่ะ สอยสอยสอยโอ้โห ที่สามเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ <laughs> มัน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 